เอา มาครับ ขอเป็นกะเพรารวมนะครับ แม่ค้า รสเด็ด เผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับ
ไม่ใช่ครับ
หมูครับ
รสเด็ด รสเด็ดเผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะครับแม่ค้าคนสวย อ่ะดูไว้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 เมนูโปรดนะเนี่ย เออเมนูโปรดนะครับ
ชุนบ่ครับ
อืม หินเลย หินหินเครื่องเทศเลย โอ้ย หลายแตก หอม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 
ดังขึ้น
ขอขอหอมได้ป่ะครับ ฮะ อ๋อ สุดยอดเลยอะ
เสียบบ่เนาะบัดทีเนี่ย
เอ้าบอกเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนนี่ว่าเป็นบอกเพื่อนใส่อย่างเนี้ยบอกเพื่อน ใส่อย่างอีกบอกเพื่อน เออบอกเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้แฟนอะบอกบอกเพื่อนแบบเพื่อน
กินหวานบ่ครับ
เอออันนี้เป็นแม่ค้าตัวจริงเนี่ย อันนี้เพิ่งลงจากไอ้เวทีประกวด มิสอะไรนะ
มิสแกน
มิสแกนมิสแกน เออเพิ่งนึกได้ อันนี้เป็นแม่ค้านะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งลงจากเวทีประกวดมิสแกนกุดกว้างมานะครับ มิสแกนกุดกว้าง มิสแกนเกษตรสมบูรณ์
กินแบบแซ่บด้วยล่ะ
พิเศษพิเศษพิเศษรสเด็ดเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง อืม เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
พริกลายดิ
นี่แหละนี่แหละ
ใช่ เอาลบลบลบพี่เพื่อนแน่นี่เด็กกะเพราเนี่ยไปที่ไหน
เอาเสร็จแล้วเจ้ง่ายแท้
แล้ว เซ่ผงชูรสลายๆกับแซ่บ
เฮ็ดง่ายๆเนี่ยให้แฟดเฮ็ดง่ายๆเอง
ง่ายๆเนาะ
เออง่ายๆเองโอ้โหบรรยากาศร้านนะ มาเลยนะครับทางเข้าปากทางบ้านกุดกว้างครับโอ้โหซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หอมบ่เฮ้หอมบ่
หอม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 
สามสิบบาท โอ้
กี่บาท
ปิ๊บหอมบ่ ขอหอมแม่ค้าเนี่ยพอบ่ หอมไหมหอมไหม
น่ากินอะไรเนาะ
อืม
กะเพรารวมเหรอ
กะเพรารวมรสเด็ดเผ็ดตายไม่เรื่องมาดูพริกอ่ะ พริกปลอดสารพิษครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเกษตร นะครับชีวภาพนะครับ
ตำส้มเอาตำยังไง
พริกปลอดสารพิษ
เดี๋ยวมันค่อย
เดี๋ยวรอแม่ค้าตักใส่จานเนาะ
ตำซั่ว
เทศกาลปีใหม่ครับกลับมาหาตาหายาย เดี๋ยวซื้อข้าวเข้าไปกิน
ปากทางหมู่บ้าน
ง่วง ตัวไหนนะ
บ้านอะไร
บ้านเอ้ยอันนี้อันนี้นี่น่าจะเป็นบ้านโนนหินลาด
ฮะ
ก่อนจะถึงบ้านโนนหินลาด
เนี่ยเหรอ
เออมันก็จะแยก
ฝั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านหินลาดเหรอฝั่งเนี้ย
แมนแมน
ถนนฝั่งซ้ายมันก็เป็นบ้านหินลาดเหรอไม่คุณคุณบ้านคุณหรือเปล่าเนี่ย
แมนแมนแมน ไม่ไม่
เหรอ
บ้านฉันไปต่ออีก
<laughs>
อ่ะหลบหลบทาง
โอ้เอาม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 า
ตักใส่ข้าว สิเอาต่ออีกสิล่ะ เออ
สองกล่องใช่ไหม
ค่ะ
โอเคกล่องนี้กล่องนี้ของพ่อเนาะ
โฟโฟสั่งเป็นกะเพรา
ไอ้เนี่ย
หมูสับ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ไม่เผ็ด ไข่ดาว
อีกกล่องหนึ่งคือไงพวกเจ้าสั่งอ่ะ
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
อีกกล่องนึงเผ็ดน้อยดิโห โอ
ไอ้เนี่ยวะ
้
ไอ้เนี่ย
ตกมาปีนี้ลูกสาวเป็นสาวแล้วตาไม่แฝดได้เจ้า เบิ่งเอาเด้อเจ้าเบิ่งแย่งเอาเด้อแต่งตัว
โอ้ย เบิ่งซอยกันเบิ่งซอยกัน
แต่งตัวแต่งหน้าทาลิปสติกเอ้ยคุณน่ะ ตกใจเลยอ่ะลงรถมาว่ามันว่ามันไปแฝดมากับผู้สาวเนาะ
แน่นะวัด วัดวัดเนี่ยไปชินวะ ก็น่าจะแบบ
อันนี้สี่สิบครับ
กองละจักบาท
ก็ชินเลย
อ๋อราคาสี่สิบบาทไม่
ห้า
ยังไม่รวมไข่ดาวอีกนะ
ไม่
ไม่มีใครดาว
สี่สิบบาทนี่รวมไข่ดาวหรือยัง
อันนี้มีไข่ดาวด้วยเหรอ
เอาไหม
ไข่ดาวกี่บาทครับห้าบาท
ไม่ต้องเอาหรอก
เอาเอาไข่ดาวกรอบ
ถ้าไข่ดาวเป็นห้าสิบค่ะ
เออไข่ดาวเป็นห้าสิบ
ๆไข่ดาวกรอบๆโอ้โหผมว่ากล่องมันน้อยไปนะ
เหลือครับเหลืออยู่ครับเหลือครับ
กล่องน้อยไปนะ กล่อง ฮะ ไหนเอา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 ไอ้เบิร์ดเนี่ย
อันนี้ผมขอแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่อีกกล่องนึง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  อืมกล่องนึงไม่เผ็ดอ่าโอเคขอบคุณมากไหมคะ อ่าเอานะครับเชิญนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ อาหารตามสั่งนะครับอาหารตามสั่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ อร่อยครับบรรยากาศน่านั่งรับประทาน อืมบรรยากาศร่มเย็นร่มรื่น โอ้โหนะ
เพื่อสิฮอดบ้านยาย
ปากทางเข้าบ้านกุดกว้างนะครับถ้ามาจากบ้านหันก็อยู่ซ้ายมือนะครับก่อนจะเข้าถึงบ้านกุดกว้างนะครับ มาเลยนะครับนี่เลยนะครับนี่ครับ บรรยากาศแหม นี่นะครับตรงไปนะครับบ้านกุดกว้างนะครับ เลี้ยวขวาไปบ้านนนสะเหลานะครับแห่นางโหดนะครับ นะครับมานี่นะครับ บ้านน้องตู้เซฟนะครับ นี่ครับ บ้านน้องตู้เซฟนะครับจำไม่ง่ายนะครับ นะครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ป้ายบอกชัดเจนครับก๋วยเตี๋ยวครับมาจาก นู่นก็คือมาจากบ้านหันนะครับ นะครับ มาจากบ้านหันนะครับ จากบ้านหันมาอยู่ซ้ายมือครับถ้ามาจากแถว ข้างหลังผมก็อยู่ขวามือนะครับ อร่อยครับร้านนี้ครับการันตีจาก แฝดสามแฟมิลี่ครับ เอาครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ